สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งหลากหลายรายการนะพี่ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เป็นมีดนะครับ เป็นมีดของ หลวงพ่อเดิมนะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยครับพี่สวยเดิมเลยครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่ด้ำกระดูกนะครับด้ำกระดูกนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดูกนะครับปอกนะครับดูครับ มีจานด้วยนะครับ มีจานด้วยนะครับ ผมเอา 800 บาทนะพี่ผมเอา 800 บาทนะครับ เป็นมีดของ หลวงพ่อเดิมนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ ดูนะครับพศ2465นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยนะครับเดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดมากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่ ดูขอบนะพี่ ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ดูนะครับ อันนี้บล็อกโมขาดนะครับ โมไม่เต็มนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา 700 บาทนะครับ เอา 700 บาทนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่องค์นี้ เป็น มีจานนะพี่องค์นี้มีจานนะครับ ดูนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อเปียกทองใช่ไหมพี่ ดูนะครับเขาเรียกเนื้อเปียกทองใช่ไหมครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ มีจานด้านหลังด้วยนะครับ ผมเพิ่งเคยได้มาเลยพี่พิมพ์ดีมากเก่ามากเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับ มีลักด้วยนะพี่มีลักด้วยนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ เอา 800 บาทนะครับ มีจานด้านหลังด้วยนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระปิดตาครับแร่บางไผ่นะพี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะพี่โคตรมันเลยพี่ เนื้อแบบเป็นเสี้ยนๆเลยพี่เนื้อเป็นเสี้ยนๆเลยครับ ดูครับ ดูครับเนื้อหาเก่ามากเลยพี่ดูครับ ดูนะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยครับ ดูครับ ดูครับพี่ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับ เนื้อเป็นเสี้ยนๆเลยครับ ผมเอา เอา700 บาทนะพี่เอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับพี่เป็นพระปิดตา ดูนะพี่เป็นปิดตาเก่าๆเลยพี่ดูนะเก่ามากเลยพี่มีเหมือนโค้ดด้วยนะพี่ใช่ไหมพี่ อันนี้น่าจะเป็นวัดเขาอ้อไหมพี่ เก่ามากเลยพี่ ครับน่าจะเป็นเขาอ้อไหมครับพี่ดูครับ ดูพี่เก่ามากเลยพี่ดูเนื้อหานะครับเก่ามากจริงๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ เก่ามากเลยนะครับพี่ผมเอา600 บาทนะพี่ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ อันนี้จะมีวัดปากทะเลนะพี่เป็นพระหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูพี่ ดูนะครับลงรักเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะพี่ผมเอา600 บาทพี่ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญเจ้าสัวนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่ดูนะครับเป็นเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับ ดูครับด้านหลังมีจานด้วยนะครับด้านหลังมีจานนะครับดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เป็นหูเชื่อมนะพี่เป็นหูเชื่อมนะครับดูนะครับเนื้อหาเก่ามากเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับเอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านนะพี่ปี97นะครับพิมพ์พระรอดนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับดูครับ ปี2497นะครับดูครับอันนี้น่าจะแกะมาจากเลี่ยมเงินนะพี่ผมเอา600 บาทนะพี่ไม่รู้ว่าแกะจากเลี่ยมเงินหรือเลี่ยมทองนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น งาแกะนะพี่งาแกะเป็นรูปสิงห์นะครับสิงห์สามขวัญนะพี่ดูนะครับ ผมดูเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ผมดูเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับดูนะครับเป็นงาแกะนะครับ ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เก่ามากเลยพี่งาแกะนะครับผมเอา800 บาทพี่เอา800 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบัณฑิตนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงลงดำปี03นะครับดูนะครับโดเด็กขีดตรงนะครับมีเส้นขนแมวที่บ่านะครับที่หูนะครับ ที่ศีรษะท่านนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปี03นะครับดูขอบนะพี่ดูขอบครับเหรียญมีบ่านะครับ ดูนะครับมีบ่าสองฝั่งเลยนะครับ ดูด้านหลังครับพี่ เอา700บาทนะครับเอา700บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าวิจารณ์นะครับดูนะครับปวลวิจารณ์นะพี่ดูนะครับ สวยๆเลยพี่ ดูครับเจรไนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเม็ดมวลสารก้อนใหญ่ๆกันเลยนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับโหเนื้อเก่ามากเลยพี่เนื้อแตกรายงานเลยนะพี่ดูนะครับมีจานมือด้วยนะพี่ รายการนี้ผมเอา600บาทนะครับ600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกันนะครับเหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่เหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับพศ2469นะครับพศ2469นะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ด้านหลังพี่ดูครับเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการนี้ผมเอา700บาทนะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับเอา700บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญดวงดีนะครับเหรียญโชคดีขอโทษทีครับเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะพี่ได้มา2เหรียญนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมครับ นะพี่ด้านหลังจะเป็นรูปหนูแบบนี้นะครับ2532ครับพศ2532ครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับเอา เหรียญละ600บาทนะพี่เหรียญละ600บาทมีแบ่งให้2เหรียญนะครับดูนะครับ นี่พี่600บาทนะครับดูนะครับ ดูนะครับพี่ เป็นเหรียญโชคดีนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับพี่ดูนะครับพศ32นะครับพี่ดูนะครับ เอาเหรียญละ600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อปานครับเป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเป็นหลวงพ่อปานครับพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่อุดผงเต็มๆเลยนะครับผมเอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่รอดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่วัดวังน้ำวนนะพี่วัด วังน้ำวนนะพี่สวยๆน้ำเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่เหรียญหล่อโบราณนะครับดูครับหลวงปู่รอดครับ วังน้ำวนนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ มีรอยแต่งตะไบหยาบๆเลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ตัดชิดนะพี่เป็นหลวงปู่สุขนะครับพี่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับดูนะครับมีจานนะพี่มีจานด้านหลังด้วยนะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่ นี่เขาเรียกอะไรเนื้อทองแดงเถื่อนไหมพี่แบบนี้นะครับ เก่าๆเลยพี่ผมเอา600 บาทพี่ผมเอา600 บาทนะครับ ได้มา2องค์นะพี่แต่คนละพิมพ์กันนะครับคนละพิมพ์กันนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์รัศมีนะพี่เป็นพิมพ์รัศมีนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับด้านหลังมีจานทั้งคู่เลยนะครับดูครับ รายการนี้เอา600เท่ากันนะพี่600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดหน้าอัมปเช่นะครับปี05นะครับหน้าอัมปเช่ปี05นะครับดูนะครับ ดูนะครับ เก่ามากพี่เป็น นิยมนะพี่แข้งขีดนะครับนิยมนะครับแข้งขีดนะครับเอา700 บาทนะครับดูนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดปี05หน้าอัมปเช่นะครับพิมพ์แข้งขีดนะครับเอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น ขุนแผนใบพุทราพี่เป็นพระขุนแผนใบพุทราพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับเนื้อหยาบๆเลยพี่ดูเนื้อครับ หยาบๆเลยครับแล้วจะมีพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายด้วยพี่ดูในร่องแขนนะพี่จะมีขีดนะพี่ ขั้นแรกเลยพี่ผมดู ในหนังสือเขาบอกต้องดูที่ เส้นตัวนี้ก่อนเลยครับ ดูนะครับต้องดูเส้นขีดในแขนอันนี้ก่อนเลยพี่นะพี่จะมีเส้นขีดในแขนนะครับดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นกระตุดนะพี่เป็น ตะกรุดนะพี่เป็น ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูครับอันนี้เป็นทองแดงนะพี่เป็นทองแดงนะครับดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับพี่ดูนะครับ เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่เก่ามากเลยครับเป็นกระตุด หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเอา โอ้ยหล่นเอา700 บาทนะครับเอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดปี05นะครับพิมพ์ A นะครับ <coughs> ปี05พิมพ์ A นะครับดูนะครับสวยๆน้ำเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดนะครับปี05พิมพ์ A นะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับผมเอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อทวดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับปี 2500 นะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ เป็นเหรียญหัวโตปี 2500 พี่มีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วมีขีดเนื้อเกินตรงนี้นะครับดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ นะครับด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนอขีดด้วยพี่นอขีดด้วยนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆดูครับ เนื้อหาเก่ามากเลยพี่เนื้อหาเก่ามากเลยครับ ดูนะครับเก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับ ครับรักจะออกแดงแดงๆอยู่นะพี่จะออกดำๆแดงๆนะพี่ดูครับเก่ามากเลยพี่ดูครับ เก่าจัดเลยนะพี่เอา800 บาทนะครับเอา800 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่เป็นพิมพ์เล็กนะพี่เขาเรียกพิมพ์เล็กนะพี่ดูครับเขาเรียกพิมพ์เล็กกับพิมพ์กลางนี่น่าจะพิมพ์เล็กนะพี่ดูครับเป็น หลวงพ่อทวดปี05หลังหนังสือนะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เขาเรียกวงเดือนไหมพี่ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ ดูครับ ดูพี่เขาเรียกวงเดือนหรืออะไรพี่ดูนะครับ เนี่ยพี่ผมเพิ่งเคยได้มานะพี่แต่ด้านหน้าพี่เหมือนที่ผมเคยได้มา แต่ด้านหลังพิมพ์เนี้ยผมไม่เคยได้มาพี่ตัวท้อจุดนะพี่ ดูครับสวยมากพี่หน้าตาแบบคมชัดมากเลยครับดูครับ ดูครับ เป็นหลวงพ่อทวดปี05นะพี่ปี05นะครับ ดูครับตามพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งทั่วเลยนะครับ ผมเอา700พี่ผมเอา700ครับนี่พี่เขาเรียกว่าหลังวงเดือนนะพี่มันคล้ายๆวงเดือนนะพี่ถ้าผิดถูกก็อย่าว่ากันนะพี่เอา700นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่หลวงพ่อปานนะพี่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเม่นหรือปลาน่าจะเป็นเม่นนะพี่ดูนะครับ น่าจะเป็นขี่เม่นพี่ดูนะครับดูก่อนนะครับพี่ดูนะมีเนื้อมวลสารแดงๆด้วยพี่ดูครับดูเนื้อความเก่าขององค์พระนะพี่ บอกได้เลยว่าโคตรเก่าพี่อุดผงเต็มๆเลยนะพี่ดูครับ ดูครับ ไม่เก่าธรรมดาพี่โคตรเก่าเลยนะครับ ดูครับ ดูนะพี่ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับพี่ดูนะดูนะครับ เขาเรียกว่าขี่เม่นมั้งพี่ ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญหูในตัวนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับมีจานนะพี่มีจานหน้าหลังเลยครับพี่ดูนะครับจะมีขีดเหมือนเข็มนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูด้านหลังพี่มีจานนะครับด้านหลังก็จะมีจานนะครับดูนะครับเห็นไหมพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะครับเอาไป700 บาทนะครับรายการต่อมาก็ครับเป็นพระ25 ศตวรรษนะครับพี่เป็นพระ25 ศตวรรษสวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นบล็อกทองคำนะพี่ดูมีเม็ดไข่ปลาแล้วก็มีขีดตรงนี้ครับแล้วก็ดูนะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งดูครับเห็นไหมพี่ ดูครับ ไหลขีดด้วยครับไหลขีดครับจมูกแตะหน่อยๆนะพี่เป็นเนื้อตะกั่วพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมเอา400นะครับ400 บาทนะครับส่งฟรีทุกรายการนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญปกนะครับเป็นเหรียญปก8รอบนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเนื้อแดงทองแดงผิวไฟนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่จะมีเส้นขนแมวเต็มเลยพี่เส้นขนแมวเต็มเลยครับดูนะครับ เห็นไหมพี่ เห็นไหมครับ ครบ8รอบนะครับเป็นเหรียญครบ8รอบนะครับดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่โอ้โหเก่ามากพี่องค์นี้เก่ามากเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ดูนะครับเก่ามากเลยพี่พ.ศ. 2460ครับมีเส้นตะข่ายพี่ดูนะครับมีนะครับพอดีคราบเหือมันเยอะนะพี่คราบเหือคราบตะไคร่น้ำนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เขาเลี่ยมพลาสติกนะพี่ผมเอาไฟโลนแกะออกนะครับตอนแรกมองไม่เห็นเลยนะครับดูเหือมันกัดแบบเนื้อย่นเลยนะพี่ ตอนแรกมองไม่เห็นเลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับดูนะครับดูนะครับ ด้านหลังได้เขียนปวลพี่วิจิตรนะพี่ดูครับ สวยๆน้ำเดิมแบบนี้พี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับ เม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเนื้อมันมากเลยพี่ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาพี่ผมดูเป็นพระปิดตาวัดโคนอนนะพี่ดูนะครับดูครับ อันนี้เขาเรียกอะไรหน้านกฮูกวะพี่หรือ คล้ายๆงวงช้างนะพี่ดูครับ ดูพี่ผมดูเป็นปิดตาวัดโคนอนนะพี่ดูครับพี่ดูเนื้อนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เนื้อโคตรมันเลยนะพี่เนื้อโคตรมันเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับผมเอา600 บาทนะพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปี2466นะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ เอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระ หลวงพ่อทบนะพี่วัดชนแดนนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์อกซื่อใช่ไหมพี่ ดูนะครับ สวยมากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับผมเอา600 บาทนะครับพี่600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะครับพี่เป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะครับดูนะครับ ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยครับดูนะครับ เป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะครับรายการนี้เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับปี05นะครับปี05หลังหนังสือนะครับมีเสาอากาศนะพี่มีเสาอากาศนะครับดูนะครับ เห็นไหมพี่มีเสาอากาศนะครับตัวหนังสือคมชัดมากพี่ตัวหนังสือคมชัดมากนะครับสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ดูนะครับตัวทอนะพี่แล้วก็มีเส้นขนแมวเต็มเลยเห็นไหมครับ ดูนะครับเส้นขนแมวตามซอกแขนนะครับดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อ ตะกั่วรองพิมพ์นะพี่เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่มีปิดทองหน้าหลังเลยนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับจมูกแตะนะพี่ตะกั่วเป็นเนื้ออ่อนนะพี่ดูนะครับมีจานนะครับวอแหวนมีเนื้อเกินนะครับกองห่วงเหมือนวิปิงเกาะสโลปิ้นนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับรายการนี้ผมเอา 550 บาทพี่เอา550 บาทนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะพี่เอา550 บาทนะพี่ไม่ตัดปีกนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ กรมหลวงชุมพรพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรพศ2466นะครับสวยๆน้ำเดิมเลยพี่ดูนะครับดูนะพี่ สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับปี2466นะครับ แล้วพื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับดูนะครับ สวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ เอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ หลวงปู่สุขนะครับวัดโพไซทองครับเป็นรูปหล่อโบราณครับดูนะครับพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ เอา500 บาทพี่ผมเอา500 บาทนะครับดูครับ ดูครับเป็นหล่อโบราณนะพี่ด้านหลังไอ้ด้านก้นนะพี่มีอุดผงด้วยพี่อุดผงพุทธคุณนะครับผมเอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้พิมพ์พระนอนนะพี่เป็นบางขุนพรหมนะพี่เป็นบางขุนพรหมนะพี่ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูครับ ดูครับเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์พระนอนนะพี่ ดูครับสวยๆน้ำเดิมเลยครับ ดูครับ ด้านหลังมีตาวัดด้วยนะพี่ด้านหลังมีตาวัดนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับด้านหลังมีตาวัดนะครับออกม่วงๆออกน้ำเงินนะครับเอา600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพศ2482นะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่บล็อกดอกจันแตกนะครับดูครับบล็อกดอกจันแตกด้วยนะครับพี่ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ดูนะครับเหรียญหูเชื่อมนะครับ สวยๆน้ำเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับหน้าตาคมชัดนะพี่มีจานด้านหน้านะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ หลังหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นรุ่น2ครับบล็อก10ขีดเนื้อปากก้านะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อปากก้านะพี่บล็อก10ขีดนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับ ดูครับสวยมากเลยพี่ดูครับ ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับเอา600นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพลินนะพี่เหรียญหลวงพ่อเพลินนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยๆนะพี่พศ2495นะครับพศ2495นะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะพี่ดูนะครับ นะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อจันทร์นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพ.ศ. 2478นะครับ2478นะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่พอดี เหื่อนะพี่โดนเหื่อนะครับ <laughs> โดนเหื่อนะพี่มือเหื่อออกพี่ อากาศร้อน <laughs> ดูนะครับสวยเดิมพี่ผมเอา600 บาทพี่600 บาทนะครับสวยเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญน้ำเต้าพี่พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับดูครับหลวงพ่อทวดนะพี่ดูนะครับเป็นเหรียญน้ำเต้านะครับดูครับเนื้อกระไหลทองพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับดูนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบพ.ศ. 2473นะครับพ.ศ. 2473นะครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับพี่ดูนะครับตัวทอมีเส้นขีดนะพี่เนื้อเกินนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ที่เลข4ก็มีขีดเนื้อเกินด้วยนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูขอบนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ นะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ต่อเต่าก็มีขีดนะพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระชัยวัฒน์นะพี่เป็นพระชัยวัฒน์นะพี่ดูผมดูเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับเก่าๆเลยพี่เป็นพระชัยวัฒน์นะครับดูนะครับ ดูครับ พิมพ์ต้อหรือเปล่าพี่เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ สวยๆเดิมๆพี่เอา600 บาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโต๊ะนะครับเป็นเหรียญปี12นะพี่เหรียญรุ่น3นะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับมีจานนะครับดูครับ บางคนเขาเรียกเหรียญจิกโกนะพี่ดูครับบางคนก็เรียกเหรียญจัมโบ้นะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับ หมดแล้วพี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยครับ 0928342835 นะครับหรือทัก ID Line 0928342835 นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม